ช่องอลันนิจาวสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลันนิจาวสกี้แฟนเพจ
สวัสดีครับพบกับผมรันจาวสกี้และตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะครับผม ซึ่งทุ่งศรีเมืองนี้ มัน ก็เป็นคลิปที่ผมเคยถ่ายไว้เมื่อ คราวก่อนนู่นนะครับผม ตอนนั้นจะเป็นช่วงตอนเช้า และช่วงเวลาตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลากลางคืนนะ โอเค เอ่อผมจะไม่ไปเดินในทางมืดๆนะผมจะ เดินทางในที่มีไฟดีกว่านะ อืม จริงแฮะ คือแบบ ผม ไม่คิดว่าช่วงเวลาแบบนี้ จะมีคนมาวิ่งมาออกกำลังกาย ในช่วงเวลาแบบนี้นะ เอ่อถามว่า มันโอเคไหม ก็ถ้าพูดถึงในมุมมองที่คนเขาออกกำลังกายนะ ก็คือช่วงเวลานี้นะคืออากาศมันเย็นแล้วก็เงียบๆอะนะ แล้วก็จะมีพวกที่เขา ยังซ้อมบาสแล้วก็เล่นสเก็ตบอร์ดกันนะนะ โอเค <laughs> นี่ ยัง จำได้ไหม นั่นน่ะ <laughs> อ่าก็นั่นแหละคือต้นเทียนที่เป็นแลนด์มาร์คของ จังหวัดอุบลน่ะนะ เดี๋ยวผม เดิน อีกหน่อยอะนะ เดี๋ยวค่อยไปทางต้นเทียนนะ อันนี้ก็เป็น เอ่อตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ รูปปั้น นะรูปปั้น เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะรูปปั้นตรงนี้ อืม อ๋อใช่ รูปปั้นร่วมใจก้าวไปข้างหน้านะ ที่จริง มันจะมีอนุสาวรีย์ เอ่ออีกอนุสาวรีย์หนึ่งที่เป็น แทนเอ่อ แบบแทนความดีของคนอุบลนะนะ แต่ว่าผมคง ไม่ได้พาไปชมหรอกนะ คือ มันมีที่มาไงรูปปั้นนั้นนะก็คือเป็นช่วง สงครามโลกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคนอุบล เอ่อในอดีตเขา ช่วยเฉลยนะเอ่อเขาช่วยเฉลยจน จนกระทั่ง เฉลยเขากลับกันไปหมดนะ แต่ก็ ทุก ทุกวันที่เขา แบบ แบบระลึกครบรอบอะนะก็จะมีพวกทหารที่เป็นพวกต่างชาตินะเขาเขาก็มา เขาก็มากันนะ ที่จริงบรรยากาศ ในทุ่งศรีเมืองตอนช่วงกลางคืนนี้ก็ไม่เลวนะ คือ ผมไม่ได้เสพบรรยากาศช่วงทุ่งศรีเมืองที่แบบเป็นช่วงเวลากลางคืนนี้มานานมากแล้วนะ ตั้งแต่ที่ผมโตมาผมก็ไม่ได้มาเดิน ในที่แบบนี้ปกติแล้วนะ ก็จะมีพวกงานพวกงานกาชาด พวก เอ่อนิทรรศการอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมากัน ก็เป็นช่วงเวลากลางคืนนะนะแต่ว่า ไม่รู้ดิมันรู้สึกแบบ แบบ ผมไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้ตั้งนานแล้วนะที่แบบว่ามาเดินในช่วงเวลากลางคืนแบบนี้ ไป เดินไปกันต่อครับ จะว่าไปแล้ว ต้นเทียนตอนช่วงกลางคืนก็ก็สวยดีนะ <laughs> อืมสงสัยเอ่อ เด็กๆที่เล่น เล่นสเก็ตบอร์ดนะเขาคงกลับกันไปแล้วนะ เพราะว่าผมไม่เห็นแล้วล่ะ แต่ก็ยังมีพวก เอ่อคนที่เขา ซ้อมบาสกันนะก็ยังมี ยอดไปเลยฮะ เล่น เล่นเก่งด้วยแฮะ <laughs> ถามว่า ผมเล่นบาสได้ไหมก็เล่นได้แต่ว่าไม่เก่งหรอกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าถ่อมตัวหรอกคือผมเล่นไม่เก่งก็คือไม่เก่งจริงๆอะ <laughs> โอเค เอ่อ ทางนั้น ทางนั้น ถ้า ผ่านประตูทางนั้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะเป็น เอ่อ เป็นตลาดที่เขาขายอาหารนะ เป็นก็ว่าว่าอะไร เป็น เป็นร้านอาหารน่ะ อ่าฮะ แล้วถ้า ถ้าตรงไป ถ้าตรงไปจะเป็นอะไรก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของ ของจังหวัดอุบลนะนะ แต่มันก็นานแหละที่ผม ไม่ได้ไปที่นั่น คือ ตั้งแต่โตมาก็ ก็ไม่ได้ไปอีกเลย ครั้งสุดท้ายก็คือช่วงประมาณ ปสี่ ปห้า มั้ง อ่าฮะ นั่นแหละที่ไปพิพิธภัณฑ์ มา โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ผมก็จะเดิน เดินไปที่ ต้นเทียนละนะ พอเดินไปที่ต้นเทียนก็กลับนะ อ๋อ เด็กๆที่เล่นสเก็ตบอร์ดเขา เขาก็ยังอยู่แฮะ เขาก็นั่งพักเฉยๆนะ เอาละครับ ก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ เป็น ช่วงเวลาที่แบบ แบบอารมณ์อีกแบบหนึ่งอะนะ ที่มาอยู่ ในช่วงเวลาที่แบบ แบบ เอ่อ สงบสงบอะนะ มันถามว่าสงบไหม ก็สงบดีนะ เงียบๆ ที่จริง ถามว่าช่วง ช่วง เอ่อ สนามแบบนี้ ผมอยากไปเดินช่วงตรง ตรงกลางสนามไหม ก็อยากนะ แต่ก็ลึกๆในใจก็เกรงใจอะนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไป เอ่อ นี่นะ นี่นี่ไป เอ่อ ต้นเทียนกันนะ โอเค ฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา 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 <laughs> เออ เทียน สว่างอลามตาจริงๆ <laughs> อืม วันนี้ดวงดาวดู ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยฮะ ปกติแล้วนะ น่าจะเห็นดาวเยอะกว่านี้นะ ก็สวยดีนะ <laughs> โอเคอ่ะไปไปอีกหน่อยนะ โอเค ผมจะอยู่ อยู่แค่ช่วงนี้นะ เพราะว่าคงไม่ไปอีกด้านหนึ่งหรอกนะ เพราะว่ามัน มันมืดนะ ไม่โอเคเลย <laughs> อารามงามตาจริงๆ โอเค คง คงจะ พอได้ชมแบบหอมปากหอมคอบ้างอะนะ ที่จริงตอนนี้มันก็เริ่มดึกแบบดึกแล้วล่ะ ต้องกลับแล้วล่ะนะ อ๋อ เขาถ่ายเซลฟี่กันเหรอ งั้นผมหลบดีกว่าเนาะ หลบ หลบ เอ่อ มุมกล้องแล้วก็ตัวผมอะนะ โอเค ขออนุญาตนะครับ <laughs> เดินลัดสนามหน่อยแล้วกัน เพราะว่าไม่อยากไป เอ่อ แบบถ่ายไปโดนเขาอะนะ อ่า ก็ขออนุญาตนะครับ <laughs> โอเคครับผม ก็ ก็ใกล้จะถึง เอ่อ ประตูที่ผมเข้ามานะ โอเค ทางนี้ก็แล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะถึง ถึงที่แล้วนะครับ แล้วก็จะปิดคลิปนะครับ ที่ตรงนั้นก็มี มีศาลาด้วยแฮะ แต่อย่าเลย ดึกมากแล้ว ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปทางนั้นหรอก พอแล้ว ดึกมากแล้วก็ต้องรีบกลับแล้วล่ะ <sighs> โอเค ก็ ถือว่า โอเคไหมตอนนี้ก็คือได้เสพบรรยากาศในช่วงกลางคืนแบบนี้นะ เอาละครับผม ผมก็คงไว้เท่านี้แหละครับ ก็ถึงที่แล้วล่ะนะ โอเคครับผม ผมก็ขอตัด part ได้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนฝูง ไว้เจอกันนะครับ
Konnichiwa.